สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับเป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ คำนวณโดยอาจารย์จุกบางจากนะครับโดยผมเป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ เรามาพูดกันแนวทางที่หนึ่งเลยดังเช่นทุกงวดที่ผ่านมานะครับการหาปัก หาเลขปักหลักสิบและหลักหน่วยหลักละเจ็ดตัวก็ทำสำเร็จรูปมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปักหลักสิบ ล่างนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด เก้านะครับดับไปสอง ห้า แปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนั้นเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับดับไปศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ก็จะประกบคู่กันไปนะครับเจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้านะครับขั้นตอนต่อต่อไปดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมาก็คือ นำเลขดับมาคัดกรองออกไปนะครับ สูตรแรกดับสอง สาม สี่ไม่มาด้วยกันนะสอง สาม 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 สอง สี่ สาม สี่นะครับ ต่อไปสอง หก เจ็ด สอง หก สอง เจ็ดนะครับ หก เจ็ดครับ ต่อไปหนึ่ง สองครับหนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองนะครับ ต่อไปศูนย์ หนึ่งครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ไม่มีนะครับต่อไป สาม สี่ เก้า สาม สี่ครับ สาม สี่ สี่ สี่นะครับสาม เก้า สี่ เก้าครับ ต่อไปหก เจ็ดครับ ตัดไปแล้วนะครับห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ดตัดไปแล้วนะครับต่อไปหนึ่ง ห้า ต่อไปสี่ ห้า ต่อไปหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ครับ หนึ่ง ห้า ตัดไปแล้วนะครับสี่ ห้าตัดไปแล้วนะครับต่อไปแปด เก้าครับ ต่อไปหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับ สอง เจ็ด ตัดไปแล้วนะครับต่อไปห้า แปด ไม่มีนะครับ ต่อไปหนึ่ง หก หก หนึ่ง ต่อไปหนึ่ง สอง สามครับหนึ่ง สองตัดไปแล้วหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สามตัดไปหมดแล้วนะครับสี่ ห้า หกครับสี่ ห้า สี่ หก นะครับ ห้า หกตัดไปหมดแล้วนะครับต่อไปศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่งตัดแล้วศูนย์ สองครับ หนึ่ง สองครับตัดไปแล้วเหลือแค่นี้นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้าครับศูนย์หก ศูนย์แปดครับ หนึ่งแปดนะครับสามห้า สามหกสามแปดนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่หกสี่แปดนะครับ หกสาม หกแปดครับ เจ็ดสาม เจ็ดแปดครับ เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าห้าเก้าหก ยี่สิบชุดนะครับ ต่อไปก็คือแนวทางที่สองนะครับ งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่หมดนะครับ สูตรตอง A นะก็ยังไม่ผิดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับตอง B นะครับ สองสามสี่เจ็ดแปดเก้าชนสี่เจ็ดแปดเก้าสี่เจ็ดแปดเก้าตัวไม่มาก็คือชนกัน คนละฝั่งนะครับห้าสองห้าสามหกสองหกสามนะครับ ต่อไปก็นำเลขดับมาคัดกรองเช่นกันนะครับ ต่อไปเลขดับนะฮะ สูตรแรกครับสองสามสี่ครับ สองสามสี่ต่อไปสองหกเจ็ดนะ สองหก สองเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับต่อไปหนึ่งสองครับ ไม่มีครับต่อไปศูนย์หนึ่งครับไม่มีครับสามสี่เก้า สามสี่ สามเก้าสี่เก้านะครับ ต่อไปหกเจ็ดครับ ตัดไปแล้วนะครับ ต่อไปห้าหกเจ็ดนะครับห้าหก ไม่มีห้าเจ็ดนะครับ หกเจ็ดตัดไปแล้วนะครับต่อไปหนึ่งห้าครับ ไม่มีครับต่อไปสี่ห้าครับ ต่อไปหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ครับ หนึ่งห้าไม่มีครับสี่ห้าตัดไปแล้วนะครับต่อไปแปดเก้าครับ แปดแปดแปดเก้าครับ ต่อไปหนึ่งสองเจ็ดครับหนึ่งสองไม่มีหนึ่งเจ็ดครับ สองเจ็ดครับ ไม่มีครับต่อไปห้าแปด ต่อไปหนึ่งหกครับไม่มีหนึ่งสองสาม ไม่มาก็ไม่มีอีกสี่ห้าหก สี่ห้าสี่หก ศูนย์หนึ่งสอง ไม่มีนะครับ ก็จะเหลือแนวทางที่สองก็สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปดครับ สี่เก้าครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามครับ เจ็ดแปดครับ เจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับแปดหก แปดเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองครับ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ห้าสอง ห้าสาม หกสามครับ อันนี้คือแนวทางที่สองนะครับตอนนี้มาชนแนวทางที่หนึ่งนะครับ ศูนย์สาม ไม่มีนะครับ ศูนย์สี่มีครับ ศูนย์ห้า ไม่มี ศูนย์หก ไม่ชนนะครับ ศูนย์แปดมีครับหนึ่งแปดมีครับ สามห้า มีครับ สามหกมีครับ สามแปดมีครับ สี่หนึ่ง ไม่มีครับ สี่หก สี่หก ไม่มีครับ สี่แปดนะฮะ มีครับ หกสาม มีครับ หกแปด หกแปดไม่มีครับ เจ็ดสามมีครับ เจ็ดแปดมีครับ เก้าหนึ่งมีครับ เก้าสองมีครับเก้าห้ามีครับ เก้าหกมีครับ ต่อไปก็ จะมาชนกับ แนวทางที่หนึ่งที่สองก็จะเหลือ ครับ แนวทาง ที่หนึ่งบวกสองหนึ่งกันยายน หกแปดนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หก ขอทานโทษศูนย์สี่ครับ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามห้า สามหกสามแปด สี่แปดนะครับ สี่แปด หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดแปดเนี่ย เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าห้าเก้าหกครับ ก็เหลือสามหก เก้าสิบ สิบสี่ชุดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจะเอาเลขห้าตัวมาเคลียร์เลยนะครับ เลขที่ ดีที่สุดนะครับ สูตรแรกสองสามสี่เจ็ดแปดนะครับ สูตรที่สองแปดเก้าศูนย์สองสาม นะครับสูตรที่สามสองสามสี่แปดเก้าชนกันสองสามแปด เด่นสองสามแปด ครับ ดูเลขสองก่อนนะ ปรากฏว่าเลขสองมีชุดเดียว สองต่อไปเลขสาม ต่อไปเลขแปดนะครับ ถ้าเด่น สามตัวนี้มานะครับสามตัวนี้มาก็จะเหลือนะครับ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามห้า สามหกสามแปดครับ หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดแปด เก้าสอง สิบสี่ชุดนี้หมายความว่าไม่ได้ตัดชุดไหนนะครับ ชนเลขเด่นอันนี้ก็คือ สองสามแปดวงไว้แค่นี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าชุดครับ หกสามสามหกนี้ออกไปแล้วก็ เป็นตัวรองนะครับ ตรงนั้นก็เป็นตัวเน้น ท่านอาจารย์จุกชอบอยู่ชุดเดียวนะครับ ฝากบอกแฟนๆมานะครับ สามห้า เน้น มันก็ซื้อ นะครับ ตัวนี้กันไว้นะหกสามออกไปแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นะครับหวยบ้าๆบอๆอาจจะเอามาออกอีกก็อาจจะเป็นได้แต่ก็อย่าไปทิ้งนะครับเพราะไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยชดช่วยช่วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้ท่านรับรู้ ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ขอให้แฟนทุกท่านจงโชคดีมีเงินแสนเงินล้านกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม